พระวาจาประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ เมษายน สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ สาม เทศกาลปัสกา บทอ่านจากหนังสือกิจการอัครสาวก ในครั้งนั้น เปโตรกล่าวกับประชาชนว่า พระเจ้าของอับราฮัม อิสอัค และยาโคบ พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของเราได้ทรงสำแดงอำนาจรุ่งเรืองของพระเยซูเจ้า ผู้รับใช้ของพระองค์ ท่านทั้งหลายได้มอบพระเยซูเจ้านี้ให้แก่บรรดาผู้ปกครอง และได้ปฏิเสธพระองค์ต่อหน้าปิลาต ทั้งๆที่ปิลาตตัดสินใจจะปล่อยพระองค์อยู่แล้ว ท่านปฏิเสธพระองค์ผู้ศักดิ์สิทธิ์และชอบธรรม แต่กลับขอให้ปล่อยฆาตกร ท่านประหารเจ้าชีวิต แต่พระเจ้าทรงบันดาลให้พระองค์ทรงกลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตาย เราเป็นพยานได้ในเรื่องนี้ ถึงกระนั้น พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้ารู้ว่าท่านทำไปเพราะไม่รู้ เช่นเดียวกับบรรดาหัวหน้าของท่าน แต่พระเจ้าทรงใช้วิธีนี้ เพื่อทำให้ถ้อยคำที่พระองค์ตรัสไว้ล่วงหน้า โดยทางบรรดาประกาศกว่าพระคริสตเจ้าของพระองค์จะต้องทรงรับทรมานนั้นเป็นจริง เพราะฉะนั้น ท่านจงเป็นทุกข์กลับใจและหันมาหาพระเจ้าเถิด เพื่อบาปของท่านจะได้รับการอภัย เพลงสดุดี ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงพิทักษ์สิทธิ์ของข้าพเจ้า โปรดตรัสตอบข้าพเจ้าเถิด เมื่อข้าพเจ้าร้องหาพระองค์ ยามข้าพเจ้าตกอยู่ในอันตราย พระองค์ทรงช่วยข้าพเจ้าให้ปลอดภัย โปรดทรงเมตตาสงสารข้าพเจ้า และทรงฟังคำอธิษฐานภาวนาของข้าพเจ้าเถิด จงรู้เถิดว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงกระทำปาฏิหาริย์สำหรับผู้จงรักภักดีต่อพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงฟังเมื่อข้าพเจ้าร้องหาพระองค์ หลายคนกล่าวว่า ใครจะทำให้เราประสบความสุขได้ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอให้แสงแห่งพระพักตร์ส่องสว่างเหนือข้าพเจ้าทั้งหลายเถิด พระองค์ประทานความชื่นชมแก่ดวงใจของข้าพเจ้า ยิ่งกว่าเมื่อข้าพเจ้าได้ข้าวสาลีและเหล้าองุ่นมากมาย เมื่อข้าพเจ้านอนก็จะหลับทันทีอย่างสงบ เพราะมิใช่ใครอื่น ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า มีเพียงพระองค์ที่ทรงทำให้ข้าพเจ้าอยู่อย่างปลอดภัย บทอ่านจากจดหมายนบุญยอห์นอัครสาวกฉบับที่หนึ่ง ลูกที่รักทั้งหลาย ข้าพเจ้าเขียนเรื่องนี้ถึงท่าน เพื่อท่านจะได้ไม่ทำบาป แต่ถ้าใครทำบาป เรายังมีทนายแก้ต่างให้ เฉพาะพระพักตร์ของพระบิดา คือพระเยซูคริสต์เจ้า ผู้ทรงเที่ยงธรรม พระองค์ทรงเป็นเครื่องบูชาชดเชยบาปของเรา และไม่เพียงแต่ชดเชยเฉพาะบาปของเราเท่านั้น แต่ชดเชยบาปของมนุษย์ทั้งโลกด้วย ถ้าเราปฏิบัติตามบทบัญญัติของพระองค์ เรามั่นใจว่าเรารู้จักพระองค์ ผู้ที่พูดว่าข้าพเจ้ารู้จักพระองค์ แต่ไม่ปฏิบัติตามบทบัญญัติของพระองค์ เขาเป็นคนพูดคำเท็จ และความจริงไม่อยู่ในตัวเขา แต่ผู้ที่ปฏิบัติตามพระวาจาของพระองค์ ความรักของพระเจ้าในผู้นั้นย่อมสมบูรณ์ บทอ่านจากพระวรสารบุญลูกา เวลานั้นศิษย์ทั้งสองคนจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นตามทาง และเล่าว่าตนจำพระองค์ได้เมื่อทรงบิดขนมปัง ขณะที่บรรดาศิษย์กำลังสนทนากันอยู่นั้น พระเยซูเจ้าทรงยืนอยู่ในหมู่เขาตรัสว่า สันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด เขาต่างตกใจกลัว คิดว่าได้เห็นผี แต่พระองค์ตรัสว่า ท่านวุ่นวายใจทำไม เพราะเหตุใดท่านจึงมีความสงสัยในใจ จงดูมือและเท้าของเราสิ เป็นเราเองจริงๆ จงคลำตัวเราดูเถิด ผีไม่มีเนื้อ ไม่มีกระดูก อย่างที่ท่านเห็นว่าเรามี ตรัสดังนี้แล้ว พระองค์ทรงให้เขาดูพระหัตถ์และพระบาท เขายินดีและแปลกใจจนไม่อยากเชื่อ พระองค์จึงตรัสกับเขาว่า ท่านมีอะไรกินบ้าง เขาถวายปลาย่างชิ้นหนึ่งแด่พระองค์ พระองค์ทรงรับมาเสวยต่อหน้าเขา หลังจากนั้น พระองค์ตรัสกับเขาว่า นี่คือความหมายของถ้อยคำที่เรากล่าวไว้ขณะที่ยังอยู่กับท่าน ทุกสิ่งที่เขียนไว้เกี่ยวกับเรา ในธรรมบัญญัติของโมเสส บรรดาประกาศก และเพลงสดุดีจะต้องเป็นความจริง แล้วพระองค์ทรงทำให้เขาเกิดปัญญา เข้าใจพระคัมภีร์ ตรัสว่ามีเขียนไว้ดังนี้ว่า พระคริสตเจ้าจะต้องทนทุกข์ทรมาน และจะกลับคืนพระชนมชีพ จากบรรดาผู้ตายในวันที่สาม จะต้องประกาศในพระนามพระองค์ให้นานาชาติกลับใจ เพื่อรับอภัยบาป โดยเริ่มจากกรุงเยรูซาเล็ม ท่านทั้งหลายเป็นพยานถึงเรื่องทั้งหมดนี้ ข้อคิด มนุษย์คือสิ่งสร้างอย่างหนึ่งของพระเจ้า แม้มนุษย์จะถูกสร้างมาตามพระฉายาของพระเจ้า แต่มนุษย์ก็มีความอ่อนแอ มีความโลภ โกรธ หลง มีความบกพร่อง ผิดพลาดได้ แต่พระเจ้าพระผู้สร้างไม่ได้ทรงทอดทิ้งมนุษย์ พระองค์สัญญาจะมอบพระผู้ไถ่ คือพระบุตรของพระองค์มาไถ่และช่วยให้รอดพ้น ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่มนุษย์จะต้องทำคือ ไตร่ตรอง สำนึกผิด และยอมรับถึงความต่ำต้อย ความบาปของตนเอง และเมื่อยอมรับว่าตนบกพร่อง ผิดพลาด ก็จะต้องเปลี่ยนแปลง แก้ไข และดำเนินชีวิตใหม่ อย่ากลัวการจะต้องกลับใจ อย่าเห็นพระเจ้าเป็นผี จงมั่นใจว่าเมื่อกลับมาอยู่กับพระเจ้า และมีพระเจ้าในชีวิต ชีวิตของเราจะมีแต่ความสมหวัง และความสุขแท้จริง ขอบคุณหนังสือ ไบเบิล ไดอารี่ สองพันยี่สิบสี่